มา 5 4 3 2 1 สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีภารกิจที่เราจะต้องทำอีกแล้ว คือการตัดผมนั่นเอง <laughs> คือผมเรามันยาวอะข้างๆ แล้วผมเรามันหนามาก มันก็เลยทำให้เหมือนคนหัวฟู นี่ภารกิจการตัดผมช่วงนี้ช่วงโควิด แล้วยังไง ร้านก็ไม่เปิด ทีนี้เราก็เลย CF บางอย่างมา หรือว่าซื้อของบางอย่างมา จ้า ไปซื้อกระจกมาใหม่ เอาซะใหญ่ เอาซะสูงเลย คือสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการตัดผมคือ ทาดา แบตเตอเลี่ยน เราน่ะเคยตัดผมมาเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อน เคยตัดผมเองตลอด แล้วทีนี้ เพราะว่าตอนแต่ก่อนที่ตัดผมเองคือมันหาช่างที่เขาบอกว่าเอาออกนิดเดียวไม่เจอ คือบอกเอาออกนิดเดียว ไม่ได้บอกว่าเหลือไว้นิดเดียว ปกติแล้วการตัดผมก็คือจะต้องมีที่ผ้าคลุมใช่ไหม ทีนี้เราไม่มี เราก็ใช้เสื้อกันฝนกันไปนะจ๊ะ โอเค ใส่เสื้อกันฝนก่อน ใส่ไงวะ นี่เหรอ โอเค แล้วก็ติดตรงนี้นะ เราตัดทรงผมได้ ทรงอะไรวะ ทรงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวสักหน่อย จะได้วิ่งไปบอก แม่ช่วยด้วย ตัดผมเสร็จแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ทรงอะไรออกมา อ่ะ หวี ได้ทรงอะไรเนี่ย ข้างหลังก็ ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงข้างหลัง ไม่รู้ มองไม่เห็น ทำยังไงอะ ถึงจะมองเห็น ทำอย่างนี้เหรอ อะไรเนี่ย เหมือนจะพังเลยอะ ไป เดี๋ยวเราไปสระผมไปทำอะไรก่อน ลองดู สิ่งที่ข้าพเจ้าได้ทิ้งไว้ทั้งหลาย <laughs> มา นี่คือทรงผมที่เราตัดได้เสร็จแล้วก็คือจะเป็นประมาณนี้ เอาง่ายๆ มันก็คือ undercut นั่นแหละ เพราะว่าเราตัดช่วงล่างออกหมดเลย ถ้าเราเปิดขึ้นมันก็จะเป็นทรงนี้ เออ ใช้ได้อยู่นะ แต่ทีนี้ถ้าเราปิดลง มันก็จะเหมือนผมรองทรง จิ้งจกทักทำไม โอเคเนาะ ผ่านอยู่ ผ่านไหมไม่รู้ แต่มันก็ดูได้อยู่ มา เรามาไดร์ผมแล้วก็หนีบผมกันเลย ผมปิดตา <laughs> อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงผมประมาณนี้ โอเคไหมนี่ ก็โอเคอยู่นะ สำหรับเราเราพอใจ ที่มันไม่แหว่ง <laughs> โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หรือว่ากด Subscribe ด้วย ลาไปก่อน ชอบมองตรงนี้ตลอดเลย ไม่มองตรงนี้ <laughs> บ๊ายบาย